วิธีการแก้ปัญหาข้องอ พี วี ซี ติดกับท่อ พี วี ซี เก่าแบบนี้นะครับ เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเราจะนำข้องอแบบนี้ไปใช้นะครับ เราจะนำกาวทาท่อ พี วี ซี ทาเข้าไปด้านในท่อ พี วี ซี นะครับ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะครับนี่ นี่ครับ ทาเข้าไปเลยนะครับเนี่ย เราจะใช้ความร้อนนะครับนำข้อต่อออกจากท่อ พี วี ซี นะครับ เสร็จแล้วเราก็จุดไฟนะครับ นี่ครับ เราจุดไฟแบบนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ย เราจะรอจนกว่านะครับ ท่อ พี วี ซี ตรงนี้จะร้อนนะครับ อ่อนตัวแล้วใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้เป็นไขควงปากแบนนะครับ แซะเข้าไปนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ออกแล้วง่ายๆนะครับ นี่แซะเข้าไปเลยครับ และถ้าคลิปนี้นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ งัดออกมาได้เลยครับ แน่นมากนะครับ เราจะต้องทำตอนร้อนๆนะครับ และท่อ พี วี ซี อ่อน เห็นไหมครับเนี่ย กาวติดเต็มเลยครับ แต่เราก็นำข้อต่อนะครับ หรือข้องอของท่อ พี วี ซี นะครับ กลับมาใช้งานได้